เริ่มใช้งานง่ายๆสำหรับผู้ใช้งานหรือลูกค้า AIA ที่เคยลงทะเบียนบัญชีใช้งาน AIA iService หรือ AIA Vitality ก็สามารถเข้าใช้งาน AIA Plus ได้อย่างง่ายเลยล่ะค่ะ โดยสามารถเข้ามาที่แอปพลิเคชัน AIA Plus และกรอกข้อมูลบัญชีเดิมของท่าน ก็สามารถเข้าใช้งาน AIA Plus ได้แล้วค่ะ สำหรับลูกค้า AIA และสมาชิก AIA Vitality แต่ยังไม่เคยสร้างบัญชีผู้ใช้งานกับ AIA iService หรือ AIA Vitality นะคะ อันดับแรกกดสมัครเลยด้านล่างนี้ค่ะ แล้วก็เลือกมีกรมธรรม์และกดถัดไป จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัว เลขบัตรประชาชนสำหรับคนไทย หรือเลขที่หนังสือเดินทางสำหรับชาวต่างชาติ และกดถัดไปค่ะ จากนั้นก็กรอกอีเมล ตั้งรหัสผ่าน แล้วกดถัดไป เสร็จเรียบร้อย รอรับ OTP เพื่อยืนยันการสร้าง Account ได้เลยค่ะ สุดท้ายค่ะสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปที่ไม่มีกรมธรรม์กับ AIA ก็สมัครเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน AIA Plus เพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมายได้เช่นกันค่ะ ขั้นตอนการลงทะเบียนก็ง่ายเหมือนกับขั้นตอนที่ได้แนะนำไปเบื้องต้นแล้วนะคะ
AIA Plus แอปเดียวจบ ครบทุกบริการ